โหลดที่มีค่าความต้านทานคงที่ การกินกระแสของมันก็จะแปรผันไปตามแรงดันที่มันได้รับ ถ้าแรงดันลดลง มันก็จะกินกระแสลดลง ถ้าแรงดันสูงขึ้น มันก็จะกินกระแสสูงขึ้น ในคลิปนี้ผมเอาโหลดประเภททำความร้อนมาทดสอบให้ดู มาดูการกินกระแสของมันครับ จะแปรผันไปตามแรงดันที่มันได้รับจริงหรือเปล่า ผมใช้อุปกรณ์ปรับลดแรงดันไฟฟ้า ที่เรียกว่า dimmer มาทดสอบให้ดู ซึ่งอุปกรณ์ปรับลดแรงดันไฟฟ้าที่เรียกว่า dimmer เนี่ย มันจะมีหลักการในการทำงานก็คือ มันจะตัดทอนสัญญาณ sine wave ทิ้งไปบางส่วน เพื่อให้ค่าเฉลี่ยแรงดัน RMS เนี่ยมันลดลง เพื่อให้ปรับแรงดันไฟฟ้าได้ ดูนะครับว่าถ้าแรงดันเปลี่ยนแปลงไปการกินกระแสของโหลดจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า ตอนนี้แรงดันใช้งานอยู่ที่ประมาณ 226 โวลต์นะครับ ผมก็จะปรับลดแรงดันลงนะครับ พอปรับลดแรงดันลงเนี่ย การกินกระแสของหัวแรงก็จะลดลงเห็นไหมครับ ดูตัวนี้ด้วยนะครับ แรงดันลดลงเรื่อยๆ การกินกระแสก็จะลดลงเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน สัญญาณ sine wave ก็จะถูกลดทอนลงเรื่อยๆ เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าวงจรหรี่ไฟหรือวงจรลดแรงดันไฟฟ้า จะเป็นการลดทอนสัญญาณ sine wave พอสัญญาณมันผิดเพี้ยนจาก sine wave ไปเยอะ มัลติมิเตอร์เปลี่ยนโหมดเป็น DC เลยเห็นไหมครับ โอเค กลับไปเป็นโหมด AC เหมือนเดิม ทีนี้ผมจะปรับแรงดันขึ้นนะครับ ดูว่าโหลดจะกินกระแสเพิ่มขึ้นตามแรงดันหรือเปล่า ดูที่ clamp meter ด้วยนะครับ แรงดันเพิ่มขึ้น ก็จะกินกระแสเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ ก็จะสัมพันธ์กับแรงดันครับ การกินกระแสของโหลดก็จะสัมพันธ์กับแรงดันที่มันได้รับ